เราได้มาถึงทางตะวันตกของชวาในอินโดนีเซียแล้ว นาข้าวทอดยาวไปตามไหล่เขา สิ่งมีชีวิตที่เรากำลังมองหาสามารถพบเห็นได้ในป่าที่อยู่ใกล้ๆซึ่งอยู่ที่ความสูง 1,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ลิงลมมักจะออกมาหากินในเวลากลางคืนด้วยจำนวนของพวกมันที่มีไม่มากนักทำให้การสำรวจพวกมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ผู้ที่มาช่วยเหลือพวกเราในคราวนี้ก็คือศาสตราจารย์แอนนาเนคาริสที่ทำการศึกษาสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มานานกว่า2 ทศวรรษแล้ว มีการติดตั้งอุปกรณ์ให้กับพวกลิงลมในป่านี้เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของพวกมัน ไม่นานหลังจากนั้น เราก็ได้รับสัญญาณ มีอยู่อีก2ตัวที่ด้านบน ลิงลมจะอยู่รวมกลุ่มกันเป็นครอบครัว กิจวัตรประจำวันของพวกมันเริ่มด้วยการตกแต่งขน พวกผู้ใหญ่จะดูแลเด็กๆ ต่อมาก็จะสลับกัน พวกมันดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีจริงๆ ความสัมพันธ์ของครอบครัวที่เข้มแข็งเกิดจากการดูแลกัน ซึ่งพวกมันใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบนี้นานกว่า 30 นาที หลังจากนั้นก็ถึงเวลากินอาหาร แม้สมาชิกทุกตัวจะสนิทกัน แต่พวกมันกลับไม่ได้กินด้วยกัน ด้วยเหตุนี้พวกมันจึงมุ่งหน้าออกไปหาอาหารด้วยตนเอง การเคลื่อนที่เพียง 30 เซนติเมตร แต่มันกลับใช้เวลาเกือบ1 นาที มันเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวได้ช้ามากจริงๆ อีกตัวหนึ่งกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้บางๆ และดูเหมือนว่ามันกำลังพยายามไปที่ต้นไม้ต้นถัดไป ก่อนที่จะจับกิ่งไม้ที่มั่นคงด้วยขาหลังของมัน จากนั้นก็ค่อยๆยืดแขนออกไปที่ต้นไม้ใกล้ๆ มันดึงกิ่งและใบออกอย่างระมัดระวัง และค่อยๆเลื่อนไปอย่างช้าๆ ถึงแม้ว่าการกระโดดไปยังต้นไม้ต้นถัดไปเลยจะง่ายกว่าก็ตาม แต่เจ้าลิงลมเหล่านี้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ลิงลมจะใช้เวลาส่วนใหญ่บนกิ่งไม้ มันได้ปรับตัวเองให้เข้ากับการอาศัยอยู่บนต้นไม้โดยเฉพาะ นี่คือเท้าหลัง เช่นเดียวกับมือ เท้าของมันยึดจับสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย และนี่คือทักษะที่น่าทึ่ง มันดูผ่อนคลายในขณะที่กำลังห้อยหัวอยู่ ไม่เพียงเท่านั้น มันยังเคลื่อนที่ไปตามกิ่งไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว ลิงลมเป็นไพรเมทชนิดเดียวที่มีความชำนาญเช่นนี้ พวกมันเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระผ่านผืนป่าในยามค่ำคืน ตั้งแต่บนต้นไม้สูงไปจนถึงโคนต้นไม้เพื่อหาอาหาร เจ้าลิงลมชอบกินแมลง เจ้าตัวนี้อาจจะพบอะไรบางอย่าง จิ้งหรีดขนาดเล็ก มันเข้าไปใกล้ และก็จับได้อย่างง่ายดาย แต่แมลงตัวเล็กๆเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่เป็นที่พอใจของมันนัก มันมองหาอย่างอื่นเพิ่มเติม เมื่อต้องล่าสัตว์ พวกมันจะพึ่งพาดวงตาขนาดใหญ่ แม้ในที่มืด ตาคู่นี้ก็จะตรวจจับการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยได้ คราวนี้มันพบตั๊กแตนตัวใหญ่ที่กิ่งไม้ใกล้ๆ มันค่อยๆเคลื่อนเข้าไปหาอย่างช้าๆ ตอนนี้เจ้าตั๊กแตนอยู่ข้างหน้ามัน เจ้าลิงลมจับแมลงแต่ละตัวได้อย่างง่ายดาย ลิงลมกินแมลงได้มากถึง30ตัวในคืนเดียว แต่ด้วยการเคลื่อนไหวที่ช้าเช่นนี้ จะสามารถทำให้พวกแมลงมีเวลามากพอที่จะหนีไปได้หรือไม่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเคลื่อนไหวช้าๆแบบนี้ กลับทำให้พวกมันจับเหยื่อได้แบบไม่ทัน เมื่อพวกมันเดินอยู่บนกิ่งไม้ ใบไม้ก็แทบจะไม่เคลื่อนไหว มีความลับที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ คุณสังเกตเห็นเส้นขนบางๆที่ยาวกว่าเส้นอื่นหรือไม่ ขนเส้นนี้จะมีเส้นประสาทอยู่ในรูขุมขน การสัมผัสเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วสำหรับเจ้าลิงลม ในการรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของใบไม้ นั่นทำให้พวกมันแอบย่องเข้าไปหาเหยื่อได้ ฉากของการล่าทำให้เราต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก เป้าหมายก็คือนกที่กำลังนอนหลับอยู่ มันค่อยๆเข้าหาอย่างเงียบๆ โดยที่คอยระมัดระวังไม่ให้กิ่งไม้ขยับ ช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม เย็นวันหนึ่งในป่าชวา ภาพที่เหลือเชื่อได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเรา เจ้าลิงลมติดอยู่ที่ปลายกิ่งไม้ มันไม่มีทางให้ไปต่อแล้ว และในที่สุดมันก็มุ่งหน้าลงไปที่พื้น มันดูค่อนข้างระมัดระวัง ลิงลมจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ แต่ในบางครั้งหากจำเป็น พวกมันก็จะลงมาที่พื้นป่า มีเสือดาวซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ เสือดาวเป็นนักล่าที่อันตราย มันจะกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเป็นอาหาร ลิงลมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนักล่าที่น่ากลัวนี้ เพราะหากถูกโจมตี มันจะไม่มีทางหนีรอดไปได้ แม้จะมีอันตราย แต่ดูเหมือนว่าเจ้าลิงลมจะไม่ได้สนใจมันเลย แต่แล้วเจ้าเสือดาวก็หันหลังแล้วก็จากไป ทั้งๆที่เจ้าลิงลมให้จับอยู่ตรงหน้า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อลองมองเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นจมูกของเสือดาวกำลังขยับ ด้วยความสามารถในการดมกลิ่นของมัน ทำให้มันได้กลิ่นของลิงลม นี่อาจเป็นสาเหตุที่เสือดาวเลือกที่จะไม่โจมตี งานวิจัยที่ทำโดยเนคาริสและทีมของเธอได้เปิดเผยว่า ของเหลวชนิดพิเศษจะถูกขับออกมาจากต่อมที่อยู่ส่วนบนของแขน มันจะส่งกลิ่นที่ฉุนที่เป็นกลิ่นเฉพาะออกมา แล้วมันมีประสิทธิภาพอย่างไรในการยับยั้งนักล่า ศาสตราจารย์ทำการทดลองบางอย่าง ใบไม้ที่ถูกทำให้เป็นที่นอนของเจ้าลิงลม และสำลีที่ชุ่มไปด้วยสารคัดหลั่งของมัน กลิ่นของเจ้าลิงลมจะถูกปล่อยออกมาจากตะกร้าใบนี้ ตะกร้าถูกทิ้งไว้ในถ้ำของเสือดาว ซึ่งเป็นนักล่าที่ทรงพลังที่สุดในชวา เสือดาวเดินตรงไปที่ตะกร้าและเริ่มดมกลิ่น แต่ในไม่ช้ามันก็หันหลังกลับและเดินกลับไปที่มุมของมัน กลิ่นนี้ใช้ได้ผลอย่างแน่นอน การทดลองเดียวกันนี้ได้ถูกทดลองกับนักล่าสัตว์ตัวอื่นๆด้วยเช่นกัน และผลลัพธ์ที่ได้ก็คล้ายคลึงกัน เจ้าลิงลมเพิ่มประสิทธิภาพในการยับยั้งตามธรรมชาติด้วยวิธีการที่น่าสนใจ พวกมันจะแต่งขนกันเป็นประจำทุกวัน เจ้าตัวนี้กำลังเลียด้านในของแขนเพื่อรับสารหลั่งเอาไว้ในปากของมัน จากนั้นมันก็จะเลียไปที่ขนของตัวอื่นเพื่อกระจายกลิ่น เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ลิงลมสร้างพิษในปากของพวกมันได้ ศาสตราจารย์กำลังศึกษาองค์ประกอบของพิษชนิดนี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานถึงการเสียชีวิตอีกด้วย เมื่อกลิ่นเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะยับยั้งพวกนักล่าได้ เจ้าลิงลมจึงต้องสร้างพิษจากสารหลั่งและน้ำลาย และโจมตีด้วยการกัด แน่นอนว่ามันเชื่องช้า มันมีกลิ่นที่ช่วยในการยับยั้ง และทางเลือกสุดท้ายของพวกมันก็คือการป้องกันตัวเองด้วยพิษที่เป็นเอกลักษณ์ แต่หากว่าพิษที่มันสร้างขึ้นในปากเป็นอันตรายถึงชีวิต แล้วพวกมันจะตายด้วยหรือไม่ หากพวกมันเผลอกลืนพิษเข้าไป มีสิ่งมีชีวิตมากมายที่ผลิตสารที่เป็นอันตราย แต่สารเหล่านี้ทำงานในรูปแบบที่แตกต่างกัน พิษของปลาปักกระเป้าฟูกุอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้หากกลืนกินเข้าไป และมีผู้ล่าเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากพิษของมัน นี่เป็นสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มีการป้องกันตัวด้วยการใช้พิษ พิษของงูส่วนใหญ่จะถูกทำลายลงในกระเพาะอาหารหากกินมันเข้าไป มันจะส่งผลถึงตายเมื่อถูกกัดเท่านั้น พิษของเจ้าลิงลมก็เช่นเดียวกัน มันจะไม่เป็นอันตราย เว้นแต่ว่ามันจะถูกฉีดเข้าไป เจ้าลิงลมถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอาวุธที่โดดเด่นอย่างแท้จริง เกาะชวามีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่นี่มีป่าตามธรรมชาติเหลืออยู่น้อยกว่า 10% เป็นผลให้สัตว์ป่าหายากหลายชนิดกำลังสูญเสียถิ่นที่อยู่ของมันไป ในบรรดาสัตว์เหล่านั้น ลิงลมชวาก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์มากที่สุด การลักลอบล่าสัตว์เป็นอันตรายอีกอย่างที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต แม้จะมีกฎหมายคุ้มครอง แต่พวกมันก็ยังเป็นสินค้าที่มีค่าในตลาดค้าสัตว์เลี้ยงที่ผิดกฎหมาย พวกชาวบ้านได้ร่วมกันดำเนินการบูกับคนในท้องถิ่น เกี่ยวกับสถานการณ์ที่สิ่งมีชีวิตที่น่ารักเหล่านี้ต้องเผชิญ วัตถุประสงค์แรกก็คือ การสร้างความตระหนัก มันเป็นความพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่า ตากลมโตเหล่านี้จะได้มองเห็นอนาคตที่สดใส ลิงลมจะตื่นในตอนกลางคืน เจ้าตัวนี้น่าจะมีอายุประมาณ 18 เดือน มันพร้อมที่จะออกล่าด้วยตัวเองแล้ว แม่ของมันกำลังกินแมลงอยู่ มันขอกินบ้าง แต่กลับถูกปฏิเสธ เมื่อถูกแม่ปฏิเสธ เจ้าลิงลมน้อยก็ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องออกไปหาอาหารด้วยตัวเอง มันพบบางอย่าง มันยังไม่ย่อท้อและเริ่มมองหาที่อื่นๆ มันพบรังนก โชคดีที่พ่อแม่นกไม่อยู่ คราวนี้มันไม่ควรพลาด มันลงมาอย่างระมัดระวัง หลังจากเลือกเป้าหมายอย่างระมัดระวังแล้ว มันก็ปีนกลับขึ้นไปและเริ่มกิน ลิงลมจะค่อยๆเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดในป่าผ่านประสบการณ์ของตัวมันเอง ทุกๆคืน เนคาริสจะออกไปในป่าเพื่อทำการสำรวจพวกลิงลม ดูเหมือนเธอจะค้นพบบางอย่างที่ทำให้มีความสุข เธอพบว่ามีลูกลิงลมเกาะติดอยู่กับแม่ของมัน มันมีอายุได้เพียง2 หรือ 3 วันเท่านั้น และมีน้ำหนักประมาณ 40 กรัม นี่อาจเป็นครั้งแรกที่มีภาพของลิงลมแรกเกิดในป่าติดอยู่ในกล้อง แม่เริ่มดูแลลูกน้อยของมัน มันใช้พิษที่สร้างขึ้นในปากทาไปทั่วทั้งตัวของลูก ศาสตราจารย์เนคาริสกล่าวว่า นี่ไม่เพียงช่วยทำให้นักล่าอยู่ห่างออกไปเท่านั้น ความรักของแม่นั้นมีหลากหลายรูปแบบ การตกแต่งขนเป็นช่วงเวลาที่พิเศษในการสร้างความผูกพัน เช่นเดียวกับการทำให้มั่นใจว่าลูกๆของมันจะปลอดภัย การเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าบนเกาะชวาในอินโดนีเซีย เป็นประโยชน์อย่างมากต่อเจ้าลิงลม สัตว์สายพันธุ์ที่ทั้งรอบคอบและอาจมีอันตรายถึงชีวิต หวังว่าพวกมันจะสนุกไปกับป่าแห่งนี้ได้อีกนานเท่านาน